โมราเด็กทารกที่ถูกทิ้งในป่า กลางคืนในป่าลึก มีเพียงเสียงลมเสียงใบไม้ และเสียงร้องเบาๆของทารกคนหนึ่ง เด็กคนนี้ถูกวางทิ้งไว้โดยไม่มีใครรู้ คู่รักวัยรุ่นสองคน พ่อแม่ของเด็ก ยืนมองลูกน้อยด้วยใจเจ็บปวด เราขอโทษเรายังไม่พร้อม แล้วทั้งสองก็หายลับเข้าไปในเงามืดของป่า วันแรกผ่านไป วันที่สองผ่านไป ไม่มีใครเดินผ่าน ไม่มีใครได้ยิน แต่เสียงร้องนั้นก้องไปทั่วผืนป่า จนกระทั่งเสียงนั้น ไปถึงผู้เฝ้าป่า บางคนว่าเขาเป็นเจ้าป่า บางคนว่าเขาคือเทวดา ผู้พิทักษ์ธรรมชาติ เขาเดินออกมาจากความมืด แสงเรืองรองตามติดมาทุกฝีก้าว เขาโน้มตัวลง อุ้มทารกขึ้นมาเบาๆ ไม่มีคำพูด ไม่มีการตัดสิน มีเพียงสายตาอ่อนโยน และอ้อมแขนอุ่น ราวกับแสงพระอาทิตย์แรกยามเช้า เขาพาเด็กกลับไปยังใจกลางป่า เปลไม้ถูกถักจากใบลานวิเศษ เสียงนกร้องคล้ายเพลงกล่อม และในคืนนั้นเอง เขาตั้งชื่อให้เธอว่า โมรา โมราเติบโตขึ้นใต้เงาไม้และแสงจันทร์ พูดคุยกับสัตว์ในป่า ฟังเสียงต้นไม้ หัวเราะกับผีเสื้อเรืองแสง และเรียนรู้เวทมนต์แห่งธรรมชาติ เด็กที่เคยถูกทิ้ง กลายเป็นผู้สืบสายเวทมนต์แห่งป่าใหญ่ เพราะในโลกนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่เกิดจากความพร้อม แต่บางคน เกิดมาเพื่อปลุกป่าทั้งผืนให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง